สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้นะคะแอปจะมาบอกเคล็ดลับนะคะที่ทำให้ผมสลวยเงางามนะคะไม่แตกปลายแล้วก็ไม่แห้งชี้ฟูด้วยนะคะแอปเนี่ยเป็นคนที่ทำผมบ่อยมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไดร์ผมนะคะหนีบผมหรือว่าทำสีผมนะคะทำให้ผมก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะบอกเลยว่าแห้งเสียแล้วก็ชี้ฟูมากๆเลยนะคะแถมยังพันกันอีกด้วยนะคะเคล็ดลับดีๆนะคะที่จะช่วยให้ผมเสียเนี่ยกลับมาสวยได้นะคะแอปมีตัวนี้เลยค่ะแชมพูทรีทเมนต์นะคะแบรนด์ทองสุกนะคะเป็นสูตรว่านหางจระเข้แล้วก็มะกรูดนะคะซึ่งจะไปช่วยนะคะบำรุงผมของเรานะคะไม่ให้แห้งคันนะคะแล้วก็ไม่ให้แห้งแตกปลายนะคะบำรุงตั้งแต่โคนจรดปลายเลยด้วยนะคะวิธีการใช้ง่ายมากๆเลยนะคะไปดูกันเลยค่ะ
วิธีใช้นะคะใช้แชมพูชโลมให้เกิดฟองทั่วศีรษะนะคะด้วยส่วนผสมของมะกรูดนะคะทำให้หนังศีรษะของเราเนี่ยสะอาดลดความมันและขจัดรังแคนะคะและว่านหางจระเข้เนี่ยจะทำให้เส้นผมและหนังศีรษะชุ่มชื่นไม่แห้งคันอีกด้วยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะให้ตามด้วยทรีทเมนต์หลังสระผมทุกครั้งนะคะชโลมทรีทเมนต์แล้วนวดให้ทั่วศีรษะเลยนะคะ เน้นบริเวณปลายผมด้วยนะคะ ผมไม่แห้งแล้วก็นุ่มชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะ
บอกเลยนะคะว่าใช้แล้วเนี่ยฟื้นฟูสภาพเส้นผมได้ดีมากจริงๆนะคะผมนุ่มลื่นไม่พันกันอีกด้วยนะคะแถมยังไม่แห้งแตกปลายอีกด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากมีผมสวยจนคนต้องมองเหลียวหลังเนี่ยจัดมาลองกันเลยนะคะ